สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Mi More ไม่เจอนานเลยคนนี้
เย้ <laughs> มาพร้อมกับ gadget แห่งการบันเทิงเริงใจเหมือนเดิม
<laughs>
ซึ่งสิ่งนั้นก็คือแสดง
จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ Astronaut นี่ก็จะเป็นมนุษย์อวกาศหัวกลมนั่นเอง
ใช่
ภายในกล่องนะ เอ้ย ติดไม่มีโควิดมาให้ด้วย
เราติดไป
อ๋อเหรอ <laughs> เจอตัวการแล้ว เป็นไง อันนี้ก็จะเป็น user manual แล้วก็เอ้ยชื่อมนุษย์อวกาศแพ็คมาดีไหมแพ็คมาดีเพราะว่าเราเพิ่งใส่กลับเข้าไปตะกี้ไง
คือมันดูดีมาก
อย่างสวยเลยอะสเปคข้างกล่องก็จะเป็นตัวไฟ power input เนี่ย 5 โวลต์ 1 แอมป์นะ มีสาย USB มีรีโมท manual แล้วก็จะเป็นไฟมนุษย์อวกาศนั่นเองนะครับ แค่นี้ภายในกล่อง ราคาถูกมากบอกต้นคลิปเลย ถ้าเกิดว่าหาซื้อในไทยเนี่ย มันจะประมาณ 700-800 บาท แต่ถ้าเกิดว่าสั่งจากจีนเนี่ย640 บาทเอง
แล้วก็
600-700 บาท
ยังไม่เปิดให้คนดูด้วยนะ แล้วเขาก็สงสัยว่า
ว่าเป็นยังไง เป็นยังไง
600 600 700เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมาดูกันเลย
ถือฐานเอาไว้
หนึ่งสองสามแสดง
เฮ้ย หัวขาด
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
เขาไม่ได้มีแต่หัวนะคะเขามาทั้งตัว
มันจะเป็นตัวฐานตัวแล้วก็หัว สามารถแยกกันกับตัวได้ตรงนี้
ใส่ให้ดู
ใช้งานง่ายมาก ตัวฐานเนี่ยก็เอาไว้ตั้งนะ ที่จริงอ่ะมันไม่ต้องใช้ก็ได้ สามารถตั้งด้วยตัวมันเองได้เหมือนกัน
ตัวฐานเขาเป็นดวงจันทร์นะคะทุกคน นี่
แล้วไม่ตัวมันใหญ่กว่าดวงจันทร์นี่
พื้นเฉยๆ
อ๋อพื้นเฉย
แล้วก็น้องสามารถถอดหัวได้ด้วยนี่
ที่จริงมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเอาไว้หมุนหรือว่าเอาไว้แหงนหน้าแบบ ไม่อยากจะตั้งเอาไว้อย่างเดียวใช่ไหมนี่แล้วก็สามารถหมุนแหงนเงยก้มลงได้หมดอ่ะ
ใช่ คือได้แบบ เกือบ300 องศาละกัน คือมันลงข้างล่างไม่ได้
เหลือไว้นิดนึง
<laughs> มันก็จะไปส่องข้างล่างไม่รู้ส่องทำไม
<laughs> โอเค
ก็จะแบบได้รอบทิศอย่างนี้เลยนะคะ ดีมาก
ก็จะเป็นตัวสายไฟของเขาที่ล้างเอาไว้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวการฉายหรือว่าตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวหัวของเขาเนาะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีที่ใส่ DC input หรือว่าช่องเสียบสายไฟนั่นเองตรงนี้ แล้วก็เสียบตัว USB แล้วก็ใช้งานได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะไปข้างนอกกางเต็นท์ตั้งแคมป์หรือว่าไปทะเลเนี่ย ฉายไปดวงดาวได้เลย
ง่ายมาก ดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าเลย
<laughs>
<laughs> ฉายเป็นให้มันสวยๆก็พอ
อ๋อโอเค
อันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสายแบบ USB เราก็สามารถเสียบกับพวก power bank หรืออะไรได้เนาะ
เอ้ยถูกกำลังจะว่าเลยนี่มันค่อนข้างแรง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีปุ่มกดได้เลยนะ ค่อนข้างดีมาก
นี่มาแล้ว
เอ้ยรวดเร็ว
แล้วคนดูเขาจะแสบตาไหมนะ
ไม่แสบเท่าไหร่ เนี่ยเขาปิดไอ้ตรงที่มีนี่
<laughs> อันนี้ไงเดี๋ยวเปิดข้างหลัง
<laughs> นี่ไงก็ตั้งไว้ตรงนี้ได้เลย คือมันสามารถควบคุมได้ทั้งตัวรีโมทแล้วก็ทั้งตัว Astronaut หรือว่าตัวโปรเจคเตอร์อันนี้ได้เลยนะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยนะ ปกติแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยใหญ่มากใช่ไหมดวงดาว ถ้าเกิดว่าเราเปิดในห้องเล็กๆอ่ะห้องเราอย่างเงี้ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ มันคล้ายๆออกเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นวงกลมแบบว่ากระจายแผ่ทั้งห้องอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านเนี่ยคือเอาอยู่นะ นี่ จะเป็นประมาณนี้เลย
เขาจะมีแสงออกมาจากสองที่นะคะถ้าทุกคนสังเกตนี่จะมีตัวที่ยิงลายลายท้องฟ้าที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้
ตรงกลางเนาะ
ใช่ที่เป็นแบบสีสีอ่ะเออม่วงๆเนี่ยจะออกมาจากตรงหน้าเขาตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวจุดๆสีเขียว
อ่าฮะ ดวงดาว
ดวงดาวเนี่ยจะออกมาจากลำแสงบนหัวตรงนี้นะคะแยกกัน น่ารัก
คือเราสามารถตั้งโหมดหรือว่าเปลี่ยนโหมดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวน้องเขาหรือว่าจะเป็นตัวรีโมท เดี๋ยวกดปิดให้ นี่กดปิดแล้วก็กดเปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะแล้วกดเปิดและนี่ก็จะเป็นตัวรีโมทของเขาสามารถใช้งานง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพิ่มแสงลดแสงเพิ่มความเร็วลดความเร็วในการฉายของเขาเนี่ยหรือว่าจะเลือกโหมดให้มีดวงดาวหรือไม่มีดวงดาวเนี่ยได้หมดเลย
อืม สวยมากนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าเปิดตอนห้องตอนกลางคืนเนี่ยก็คือแสงสวยมากเราใช้ตัวที่เป็นโปรเจคเตอร์ดาวๆมาหลายตัวเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าลายท้องฟ้าเขาว่าสวยมากนะ
ใช่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือลายท้องฟ้าแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่แล้วรู้สึกว่าลายของท้องฟ้าเขามันดูแบบมันเนียนมันสวยอะ แล้วก็ดาวมันไม่รกจนเกินไป
ใช่ ใช่
บางตัวมันอาจจะแบบจุดเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่า
ตัวนี้กำลังดี
ลายตาได้ใช่ตัวเนี้ยกำลังดี
นอกจากจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ทั่วไปแล้วเนี่ยใช้เป็นแบบของตกแต่งในบ้านหรือว่าใช้เป็นแบบคอลเลกชันได้อะคือมันแบบ
อืม
วางในห้องได้เลยตัวอย่างเงี้ย
มันเหมือนพวก figure ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยน่ารักมากนะคะ
นี่ figure โยก เฮ้ยคนละอย่างกัน
แต่น่ารักจริงเพราะว่าแขนน้องก็ขยับได้
ใช่มันแบบแขนซ้ายแขนขวาอะไรเงี้ยหมุนได้ตัวคอเนี่ยก็หมุนได้แต่ว่า
ใช่ ก็ซื้อมาตั้งสวยๆก็ได้
ใช่จุดสังเกตของเจ้าตัวนี้คือมันจะไม่สามารถต่อแอปได้นั่นเอง
อืม
ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบตัวกลมๆอ่ะ หาซื้อตามจีนประมาณ 700-800 บาทเพิ่มเงินประมาณสัก 100-200 ถ้าเกิดว่าใครอยากต่อแอปนะหรือว่าควบคุมผ่านมือถืออ่ะก็จะต้องไปในตัวนั้นตัวที่เราเคยรีวิวอ่ะอันเนี้ย
อืม อืมตัวที่เป็นแบบ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ตั้งโชว์
กลม
figure สวยๆงามๆแล้วก็ท้องฟ้าสวยอันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างสวยมาก
ๆอืม
จะเอาจริงสวยกว่าตัวอันนั้นอีกที่มันต่อแอปได้อ่ะ
ชอบชอบ <laughs> ใช่ใช่มันแล้วแต่ความอยากใช้งานเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากใช้งานแบบนั้นชอบแล้วก็ชอบแบบนั้นก็อันนี้ได้
ใช่
แต่ส่วนตัวเราคิดว่าการเชื่อมต่อแอปสำหรับเราอ่ะมันก็ไม่ได้แบบใช้งานขนาดนั้น
อ๋อเธอไม่ค่อยได้ใช้ไง
ใช่ส่วนมากก็ใช้รีโมทหรือว่าตัวนี้ไปเลย
ใช่แต่ของเราเนี่ยมันใช้ต่อแอปแล้วก็สร้าง automation ได้แบบเปิดปิดพร้อมกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะ
อืม ใช่
ใช้เนาะประมาณนี้ดีกว่า
ไม่น่าจะหมุนแล้วเราตั้งใจตั้งโชว์ไว้แบบนี้
เราจะหมุนเอาไว้ใส่ตรงนี้ข้างหลังนี่ประมาณนี้เลยเขาก็จะมีบอกมาเลยว่าขนาดที่เขาฉายเนี่ยประมาณห้องเท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วกันนะครับผม
อ่ะ อืม ใช่ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดู insert ภาพนะว่าแบบพอฉายขึ้นบนกำแพงผนังจริงแล้วเนี่ยมันขนาดเขาใหญ่ได้ถึงขนาดไหน
ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยเราวางแบบติดกำแพงอ่ะมันก็เลยอันเล็กนะคะ
ตัวรีโมทเนี่ยหลังจากข้างสเปคนะอันนี้ก็สามารถใช้ได้ถึง5เมตรก็คือตั้งแต่0ถึง5เมตรเนี่ยใช้ได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มี power bank หรือว่าก็เป็น USB ทั่วไปเนาะหรือว่าอะแดปเตอร์ในมือถืออะไรเงี้ยได้หมดเลย
อืม อืมก็เสียงเหมือนเวลาชาร์จมือถือ
ก็คือตัวหัวกับตรงตัวเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนั่นเองนะครับมันไม่ได้แบบว่าอยู่แบบไม่มีอะไรยึดติดนะนี่เขาก็จะมีแม่เหล็กคอยดูดเอาไว้
มันหลอนเหมือนกันนะ
ยังไง
ถ้าเกิดดึงมาเล่นบ่อยๆอะเอาแต่หัวมาเล่นอะ
<laughs> มันหัวขาดใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าสายอะไรเนี่ยจะได้รับความเสียหายแล้วโยกไปโยกมาบิดอะไรเงี้ยมันจะเป็นสายถักหรือว่ามีแบบ ตัวคอยหุ้มอีกทีหนึ่งนะ
ค่อนข้างดูแข็งแรงนะคะเหมือนแบบมีหุ้มสายไฟเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่งูลอกคราบเอาไว้ตรงนี้
อืม
<laughs> โอเค พวกข้อมูลสินค้าแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ หาซื้อที่ไทยเนี่ยก็บวกประมาณสัก100-200 บาท 800-900 บาท
ก็ถือว่าอาจจะได้ซื้อระยะเวลาในการจัดส่ง
แต่ถ้าเกิดว่า ใช่แล้วแต่คนชอบนะแบบไม่อยากจะรอ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อจากจีนเนี่ยก็มีลิงก์เอาไว้ให้เหมือนกันนะครับ600กว่าบาทเองถูกมาก
อืม
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย